โอ้ ลมนะครับ เบิ่งติล่ะ ลมพี่น้อง คือจั่งฝนสิมานี่นะครับ โอ้ จั่งปล่อยไป อันนี้นำนะครับ ปล่อยตัวน้อยๆ ครับ แก่เบ็ดบ่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมสิ นะครับ โอ้ อิหยังหลังนั่นก็เป็นสีตามๆ ครับ โอ้ มีจังไดครับ โอ้ ลมนะครับ ลมแฮง ลมแฮงนะครับ โอ้ ฮวกขวมบาดนี้ครับ โอ้ ตายเลย นั่น มันสั่นติ ฟ้าวครับบาดนี้ โอ้ย ครับ ฮวกขวมดีนี่มันขวม โอ้ย พี่น้อง หลังนี้ก็เป็นแบบเมบนะครับ เมบแฮง โอ้ ฮวกคู่ฮวกขวมบาดนี้ โอ้ เปล่า เมบบ่เมบ โอ้ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า อ้าว สวัสดี สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผม ข้าวก่ำ Channel นะครับ อีสานเลือดร้อย สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ด <laughs> อยากว่าเจ้าของ ใส่เบ็ดนี่ครับ เหยื่อฮวกนะครับผม นะครับ น้ำกะดำหน่อยจักหน่อยเนาะ เหยื่อลูกอ๊อดนะครับ หรือว่าฮวกนะครับผม นี่เลยครับผม เบ็ด มื้อนี้เบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่ ลองเบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่ 62 หลังครับผม มันๆ นำกันครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวไปเริ่มหลังแรก ตะเว็นค่ำค่อย ค่อยค่ำ ไป Let's go เริ่มใส่หลังแรกนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ จักแมงอีหยังบ่ครับนี่ ผมว่าแม่นยุงก็บ่แม่นยุงนะครับ มันสิเป็นแมงครับ จักแมงหยังบ่ฮู้นะครับ แต่ว่ามันก็สิเข้าตาอยู่ดอกผมว่า ผมใส่หลังแรกนะครับ มื้อนี้มาจมมนนะครับ อิซูบิชิ อีคือ อีคือ หมาน มื้อนี้ครับผม ฮวกครับ นี่ ขาออกแล้วครับ นี่คือฮวกครับผม นี่ การเสียบนะครับ เสียบเหยื่อฮวก เหง้าหางนะครับผม วับ นี่เลยครับ ดิ้งดอง ดิ้งดอง มันก็สิลอยดองแดง ดองแดง ดองแดงนะครับ คลิปก่อนเพิ่นว่าคือบ่บอกวิธีใส่แหน่ว่าซั่นเนาะ ว่า เอ้ย บอกวิธีเสียบฮวกแหน่ว่าซั่นว่า บ่เงียเสียบเหยื่อเนาะ ผมก็เสียบนะครับ นี่นะครับ เอา ผมเสียบค่ำแล้วนะครับเนาะ ก็สิแล้วเดิกอยู่ มาค่ำอีกคือเก่านะครับ จักสิวางใดครับผม ค่ำคือเก่า ว่าสิบ่ค่ำกะค่ำ <laughs> โอ้ย ครับ ดูครับ มืดเข้ามาแน่แล้วเนาะ ค่ำค่อยนะครับ ต้องเอาไฟมันเด้อมื้อนี้นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ มื้อนั้นบ่พร้อมปานใดนะครับ นี่เลย ยังพอได้พอเครื่องอยู่ครับ เสียบเหยื่อฮวกนะครับ มามื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด <laughs> ครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ เสียบหลังสุดท้ายแล้วครับผม มันหมานเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย นะครับ ขอกินขี้กินเหยี่ยว โชคหมานคือเก่า นะครับ เสียบหลังสุดท้ายแล้วนะครับ เบิดพอดีครับ 62 หลังนะครับ บ่ได้ไว้หยังเด้อ แต่ถ้าซื้อแน่ก็ดี หาหมานเนาะ นะครับ หลังสุดท้ายพักจักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องมายาม 62 หลัง กับหมายที่เด็ด สิเป็นจั่งใด รอลุ้นนำกัน ไป โอ้ ดาวนะครับ ดาวเต็มฟ้า ปลาสิแล่นกินดาวนะครับ
คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว คืนที่จันทร์สดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ
อ้าว หลงลืมโตนะครับ ผมเห็นดาวนะครับ โอ้ ลืมโตว่าเฮาอีสานนะครับ แต่ว่าก็บ่หยัง ยามเบ็ด ไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไป บริจาคเลือดพอสมควรแล้ว ไปยามเบ็ด ไป ยุงก้อยครับ มา เอา ถืกครับพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน ผมบอกเลยว่า เข็งครับ นี่เลยครับ ตัวแรกและแหกหมาน ยอ หยุดนะครับ บ่ทันมันนะครับ ตอนนี้ปลาเข็ง พุ้นละครับ ลมอวยพุ้นละ น่าสิเกี่ยวเขานี่ครับ จั่งสิจวดเนาะ ยามเฮาปิ้ง เอ้า ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง เข็งครับ หนึ่ง สองเข็งแล้วครับ นี่เลยครับ เกิดขึ้นสองเข็งแล้วครับ กินฮวกนะครับ ปลาเข็ง บ่ได้น้อยก็ได้หลายแล้วครับ บ่ได้แจ่วก็ได้ต้ม แต่ว่ามีไฟอันนี้นะครับ มีไฟอีกไฟหนึ่งอยู่คนละฝั่งกันแท้นะครับ เพิ่นมาไต่หอยนะครับ หาขึ้นแล้วครับ เกิดอาการหลอนครับ บ่แม่นลอเด้ครับ ลอนี่คนเสียบเหยื่ออยู่นี่แหละครับ ลอ แต่ว่าเบ็ดหลอน ยามมานี่ประมาณเจ็ดแปดหลังนะครับ เข็งอีกนะครับ สามเข็งนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นหกไข่แน่นะครับ มีตะเกาะนี่เลยครับ มาฮอดก็สิสวบปั๊บ เกิดขึ้นมาสามเข็งเลยครับพี่น้อง นะครับ คันปลาเข็งเพิ่นก็สิสบายๆ เด้ ในการอันนี้เนาะ แต่ว่าคันเป็นปลาค่อปลาดุกเพิ่นก็สิลูบต่ำในจักหน่อยนะครับ <laughs> นั่น ใส่เบ็ดลายนี่เบิ่งทีละบาดนี่พี่น้อง เป็นไดลักษณะใส่เบ็ด <laughs> ใส่ละ เบ็ด เบ็ด แล้วก็เบ็ด ใส่ละ เอ้า หลังนี้คือเป็นสีผิดปกติพี่น้อง เอ้า ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาช่อนนะ โอ้ นะครับ นะครับ หนึ่งคอ คู่ฮวกนี่ต้องระวังเด้ครับ คันขวมนี่ก็ นะครับ สามเข็งนะครับ อยู่ในถุงไผ่ เพิ่น ปลาค่อครับ นะ กำหัวสุดหางปัดนะครับ ปลาค่อตัวบ่ใหญ่ ผมว่าสิเอาย่างหรือว่าขวางมาอยู่ครับ แต่ว่าอุปกรณ์บ่ทันพร้อมปานใดเนาะ เลยได้เอาใส่ถุงแหล่นะครับ คันสิว่าถุงเขียวกะ มันบ่แม่นสีเขียวนะครับ อุ้ย นะครับ อีกหนึ่งเข็งครับ นี่นะครับ เขาเอิ้นว่าเข็งแหงดนะครับ คันเป็นสมัยแต่เด็กน้อยนี่ โอ้ย นะครับ ใส่ได้ปลาเข็งนี่มันดีใจบ่คักนะครับ ปลาเข็งแหงดเพิ่นว่าเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าแปลว่าหยังเด้ ภาษาไทยก็ได้เนาะ ปลาหมอแหงดบ่ หรือจั่งใด <laughs> เข็งสี่แล้ว สี่เข็งนะครับ ความหวังนะครับ ก็คือดิ้นตามๆ นะครับ หน่วยหน่วยอยู่ซะเด้ สิมีสำบ่เนาะ นะครับผม ถึงอีกแล้วครับ ยุก ยุก ยุกนะครับ เข็งที่ห้านะครับ ตัวนี้ไข่แน่ กินเลิกบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผมก็ดึงเลยแล้วครับ เข็งที่ห้านะครับ แต่ว่าเบ็ดกะแปะครึ่งเลยล่ะครับ ยามมานี่ ได้ปลาเข็งห้าตัว ปลาค่อตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังไคนะครับผม ลุ้นของใหญ่ต่อไปนะครับพี่น้อง ว่าสิพ้อคือกันบ่นะครับ นี่นะครับ เป็นร่องนี่นะครับ ร่องน้อยๆ นี่ เป็นฮ่องเหมียงนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าฮ่องเหมียง ฮ่องน้ำน้อยนะครับ เป็นฮ่องเหมียงของทุกคนนะครับ เป่งน้ำได้ รับน้ำได้นะครับ เป็นฮ่องสมัยโบราณ เป็นฮ่องสมัยเก่า อ้าว ตัวนี้ถืกครับ พี่น้อง <laughs> ย่างมา แนมมาคือจั่งเป็นคันซื่อๆ นะครับ แต่ว่ามาพ้อปลาค่อน้อยนะครับ โอ้ย คือเก่านะครับ รุ่นนี้ ออกไปสักก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ ถืกนะครับ นั่น ปลาค่อน้อยนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่เลยครับ บ่ต้องพิธีรีตองนะครับเนาะ เอาเข้าถุงเลยครับ เอ้า ถืกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ปลาค่อนะครับ สามค่อแล้วครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวกำลังงามเนาะ นี่ครับ บ่ต้องมีพิธีรีตองเลย คันประเภทนั้น กำหัวสุดหางนี่เนาะครับ <laughs> ปลาช่อนนะครับ โอ้ย พี่น้อง หลังนี้ก็เป็นแบบเมบนะครับ เมบแฮง โอ้ หัวคู่หัวขวมบาดนี่ โอ้ เปล่า เมบบ่เมบ โอ้ โอ้ เสียล่ะ คือบ่มี โอ้ย บ่มีหรอกครับ คันมีเห็นโตละ นั่น ผมว่านี่ต้องเป็นถืกปลานะครับ ถืกปลาแล้วก็เหลี่ยมอ่อนนะครับ เอียนเกล็ดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะแล้วมันหยุ่งวุ่นวายนำนี่ ผมว่าแล้วนี่ คุณนะครับ แต่ว่าสิถืกตัวใหญ่อยู่ดอกครับนี่ เดี๋ยวเบิ่ง เป็นฮูปไอ้ฮอยดิ้น เป็นปลาเขาแตกๆ นะครับ มา ลองรอเพิ่นสิมาอีกเนาะ ไป คุณลองต่อไป เป็นหยังคือเป็นติงๆ อยู่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห ไปพี่น้อง ปลา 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 มันปกตินี่สัญชาตญาณของงูนี่สิดึงคันเบ็ดเข้ากันแท้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันโค้งๆ สิเข้ากันแท้นะครับ โอ้ ผมก็ว่าตั้งแต่มัน คันเข้ากันแท้นี่คิดไว้เลยนะครับว่า อาจจะเป็นงูได้นะครับ นี่นะครับ ไข่อองลองนะครับ ปลาใหม่ เกล็ดหน่อยๆ นะครับ ท้องไข่อองลองเนาะ นี่ ครับผม ตัวไข่แน่อยู่ครับตัวนี้ เป็นฮูปไข่แน่กว่าสุโตอยู่ครับ ใส่ถุงไปเลยเนาะ บ่เป็นหยังนะครับ หลอนนะครับ มันหลอน หลอนเฮาก็ต้องเติมเหยื่อไว้มื้อเช้านะครับ โอ้ ลมนะครับ เบิ่งติล่ะ ลมพี่น้อง คือจั่งฝนสิมานี่นะครับ โอ้ เพิ่งปล่อยไป อันนี้นำนะครับ ปล่อยตัวนี้ แก้เบ็ดบ่ไหวนะครับ เดี๋ยวผม นะครับ โอ้ ข้างหลังมันเป็นสีตามครับ ฟังไปเบิ่งน้ำ ถืกน้ำก้นบ่ คือจั่งใดครับ โอ้ ลมนะครับ ลมแฮง ลมแฮงนะครับ โอ้ ฮวกขวมบาดนี้ครับ โอ้ ตายเลย นั่น จั่งซั่นติ ฟ้าวครับบาดนี้ โอ้ย ครับ โอ้ ฮวกขวมดีเด้ มันขวมถึงกันแท้นะครับ คันมันขวมในไฮ่นานี่มัน โอ้ย พอแฮงนะครับ เป่าในนี้ก็ได้ เอา นะครับ <laughs> โอ้ย กอบนำกับบ่ทันนะครับ เฮ้ย ไป บ่หมานปานใดนะครับมื้อนี้ นี่บ่หมาน มันลมนะครับ ลมแฮงนะครับนี่ เบิ่งใบเขาที่ละครับ เห็นบ่ ลมนะครับ 2-3 ทุ่มแล้วครับนี่ เกิดการลมขึ้นมานะครับ แล้วก็บ่ค่อยหมานปานใดเนาะ กับนี่คือมันท่องคาถาผิดก็บ่จัก คุฮวกกะขวมพี่น้องเอ้ย โอ้ย นะครับ นี่เลยครับ นี่ผมสินับให้เบิ่งเนาะ นับปลาค่อนะครับ กับปลา ใส่ถุงนี่แน่ นี่ครับปลา นี่ครับ ก็ได้นะครับ พอแล้วอยู่ครับ เป็นปลาค่อนะครับ ปลาค่อสามโต สี่โตนะครับ ปลาเข็งก็สี่โตนะครับผม ปลาค่อสี่ ปลาเข็งสี่นะครับ เป็น นี่ครับ เป็นสี่ แล้วก็สี่ <laughs> นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ อ่ะ แปดในนะครับ นี่ พอได้ลมพริกเกียเกียปลาร้า เดี๋ยวแลงกันไป หาอยู่หากินกันไปครับ อีสานบ้านเฮา มันเป็นน้ำผมเป็นได้คาถามาใหม่ก็บ่จัก คุฮวกกะขวมนะครับผม นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ อำลาพาจากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ